สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้พรพาทุกท่านมารู้จักกับวัดราชบูรณะ วัดราชบูรณะตั้งอยู่ในตำบลท่าวาสุกรี อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา บริเวณเชิงสะพานป่าถ่าน ติดกับวัดมหาธาตุทางบริเวณทิศตะวันออก ห่างจากพระราชวังโบราณเพียงเล็กน้อย วัดราชบูรณะเป็นหนึ่งในวัดที่หนึ่งในวัดที่มีความเก่าแก่ วัดที่สวยงามของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา สร้างโดยสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่สอง หรือเจ้าสามพระยา ในปี พ.ศ. หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด วัดราชบูรณะมีชื่อเสียงและความโด่งดังมากในเรื่องการถูกกลุ่มคนร้ายจำนวนหนึ่ง ลักลอบขุดกรุภายในพระปรางค์ประธานในปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า และช่วงชิงทรัพย์สมบัติจำนวนมากมหาศาลหลบหนีไป ต่อมากรมศิลปากรเข้าทำการบูรณะขุดต่อเติมภายหลังพบทรัพย์สมบัติที่หลงเหลืออยู่และเครื่องทองจำนวนมาก ปัจจุบันทรัพย์สมบัติภายในกรุถูกเก็บรักษาไว้ ที่ห้องราชบูรณะภายในพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเจ้าสามพระยา ตามประวัติของวัดราชบูรณะ เป็นวัดราชบูรณะสร้างขึ้นในสมัยของสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่สอง บริเวณพื้นที่และตำแหน่งเดิมที่พระองค์ได้ทรงถวายพระเพลิงศพให้กับสมเด็จพระอินทราชาผู้เป็นพระราชบิดา วัดราชบูรณะตั้งอยู่ตำบลท่าวาสุกรี ในอำเภอพระนครศรีอยุธยา ที่นี่จะเป็นเทวสถานหรือว่าเป็นเทวาลัย คือศาสนสถานซึ่งก่อสร้างเพื่อเป็นที่สมมติว่าเป็นที่ประทับของเทพเจ้าหรือของเทพยดา เทวสถานในประเทศไทยหรือประเทศในแถบเอเชียอาคเนย์มักจะเป็นโบสถ์พราหมณ์สิ่งก่อสร้างที่ปรากฏมักเป็นปราสาทหินหรือพระปรางค์หรือวัดในศาสนาฮินดู เทวสถานในประเทศอื่นๆจะเป็นศาสนสถานซึ่งก่อสร้างขึ้นเพื่อบูชาเทพเจ้า เนี่ยอย่างอย่าง ของวัดเนี้ย จะเป็น เทวสถาน เพราะว่าก่อสร้างขึ้นมาเพื่อการนี้โดยเฉพาะ วัดนี้จากที่ พรสังเกตเนาะ จะเป็นที่สนใจของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ เข้ามาศึกษาเข้ามาหาความรู้เยอะมากๆ ในแต่ละวันแต่ละวันเนี้ยนักท่องเที่ยวเข้าเยอะมาก อันนี้จากการสอบถามของ จากเจ้าหน้าที่ของวัดเนาะ หรือจากกลุ่ม ไกด์ที่นำเที่ยว เพราะว่าอยุธยามันอยู่ใกล้กับ กรุงเทพอยู่ใกล้เมืองหลวงใช้เวลาเดินทางไม่ไกล และถ้าถึงมาอยุธยาแล้วก็จะมี วัดวาอารามเก่าแก่ มีเทวสถาน มีเทวาลัย มีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะมันคุ้มค่าแก่การเดินทาง โดยเฉพาะวัดเนี้ย มีสิ่งก่อสร้างที่เราเห็นอยู่เยอะมาก อิฐแต่ละก้อนแต่ละก้อนเนี่ย ถ้าเรา มอง ให้ละเอียด เราจะจำแนกได้ว่า อิฐนี้ สร้างขึ้นในสมัยไหน แต่ถ้าคนที่บางคนก็เข้าไปเที่ยวก็คือเที่ยวนั่นก็อีกเรื่องหนึ่ง แต่เหมือนพรเนี่ยพรเข้าไปเที่ยวเพื่อไปศึกษาหาความรู้ วัดนี้มีฐานะเป็นพระอารามหลวง สมเด็จพระบรมราชาธิราชที่สอง หรือว่าเจ้าสามพระยา โปรดเกล้าให้สร้างวัดนี้ขึ้นเมื่อปีพ.ศ. หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด เพราะเป็นที่ ถวายพระเพลิง ให้กับ พระบิดา และพระเจ้ายี่พระยาพระเชษฐาซึ่งสิ้นพระชนม์เนื่องจากการรบเพื่อแย่งชิงราชสมบัติ เราจะเห็นได้ว่าในสมัยก่อนใน จากประวัติศาสตร์จะมีการ แย่งชิง ราชบัลลังก์กัน ส่วนสถานที่พระเชษฐาทั้งสองสิ้นพระชนม์นั้น โปรดเกล้าให้ก่อเจดีย์สององค์ นามว่า เจดีย์เจ้าอ้าย พระยากับเจ้ายี่พระยาเพื่อเป็นอนุสรณ์สถานปัจจุบันอยู่บริเวณเกาะกลางถนน ตรงแยกถนนนเรศวรตัดกับถนนชีกุล หรือทางด้านหน้ากึ่งระหว่างวัดมหาธาตุกับวัดราชบูรณะ ถ้าเรา เดินทางใน ตัวเมืองของอยุธยาจะเห็นเจดีย์นี้ชัด เพราะมันอยู่อยู่ตรงกลางเลยแหละ เราจะเวียนไปทางไหนก็จะเจอเจดีย์นี้ วัดราชบูรณะเป็นพระอารามหลวงขนาดใหญ่ภายในประกอบด้วยสิ่งก่อสร้างต่างๆมากมาย ที่เป็นแกนหลักสำคัญก็คือพระปรางค์ประธานที่ล้อมรอบด้วยระเบียงคดมีวิหารตั้งอยู่ด้านหน้าทางทิศตะวันออกและพระอุโบสถอยู่ทางด้านหลัง ทางด้านทิศตะวันตกในแนวถนนเดียวกัน แม้จะเหลือเพียงซากโบราณสถานเราก็ยังสัมผัสได้ถึงร่องรอยของความยิ่งใหญ่และความรุ่งเรืองในอดีต วิหารหลวงตั้งอยู่ทางด้านทิศตะวันออก มีลักษณะแผนผังตามแบบวัดในสมัยอยุธยาตอนต้น ที่บริเวณท้ายวิหารจะยื่นล้ำเข้ามาในระเบียงคดภายในอาคาร ปรากฏการเจาะช่องหน้าต่างเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ด้านหน้ามีลวดลายปูนปั้นประดับหน้าบันซุ้มประตู ซึ่งเป็นการบูรณะในสมัยหลัง พระประธานเป็นศิลปะอยุธยาตอนต้น ก่อด้วยอิฐและศิลาแลงตั้งอยู่บนฐานไพทีศิลาแลง บนฐานไพทียังมีเจดีย์ประจำมุมและเจดีย์บริวารอีกหลายองค์ ด้านทิศตะวันออกของพระปรางค์ทำมุกใหญ่ยื่นออกมาเป็นทางเข้า บนสันหลังคาของมุกประดับด้วยเจดีย์ทรงระฆังขนาดเล็กเรียกว่าเจดีย์ยอด ส่วนอีกสามด้านเป็นซุ้มประดิษฐานพระพุทธรูปปูนปั้น ตามส่วนต่างๆของพระปรางค์ยังคงมีลวดลายปูนปั้นหลงเหลือให้เห็นอยู่ ที่โดดเด่นก็คือประติมากรรมปูนปั้นรูปครุฑรูปยักษ์เทวดาและนาคที่ประดับอยู่เหนือเรือนธาตุ ภายในองค์ปรางค์มีกรุสองกรุซึ่งเรียงกันมาเป็นดิ่ง ทั้งสองกรุมีภาพจิตรกรรมฝาผนังสมัยอยุธยาตอนต้น ที่แสดงให้เห็นถึงอิทธิพลศิลปะจีน ซึ่งในปัจจุบันเลือนลางมากแล้ว และที่กรุชั้นล่างยังเคยเป็นที่เก็บเครื่องทองของมีค่าต่างๆมากมาย โดยปกติแล้วกรุเป็นที่เก็บพระพุทธรูปและของมีค่าต่างๆ ที่ผู้ศรัทธาถวายไว้เป็นพุทธบูชา เมื่อสร้างเสร็จก็จะปิดตาย แต่เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้า ได้มีคนร้ายลักลอบเข้าไปขุดหาของมีค่าในกรุปรางประธานวัดราชบูรณะ กรมศิลปากรจึงต้องดำเนินการขุดแต่ง ซึ่งก็ได้พบเครื่องราชูปโภคที่ทำด้วยทองคำพระพิมพ์และของมีค่าอื่นๆ